เด้อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าเอฟ
เอา โอ้
ซี วลำเพชรลำเพลินสุขุมสุขนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดนะครับพี่น้องเด้อ
ฟังจาก โน่ เดี๋ยว วางเลยก่อนเดี๋ยว สมคำลำลือ
โอ้
จากปาก
นี่ผู้ใดมากันเนาะครับแรกนะครับ
ว่าไงนะ
พบกันวันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
อืมไม่ครับ
ขณะนี้เวลาประมาณ ห้าโมงแรงครับพี่น้องครับ
ดังไปว่าเขายังสั้นเนาะ
กำลังซุ่มตุ้ม สวนเสห้าครับพี่น้องครับ
เราคือว่าเขายังสั้น ฟังดูว่าสมคำลำลือเนี่ยพูดแล้ว
หลังจากที่ว่าไปหา วัชพืชมาครับ
มาเด้อมาเด้อ
ตอนนี้ครับ
ครับ
ทำการสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยแสบคักแสบคักฝีมือ
อืมของน้ำ
สมคำล่ำลือเสียออกครับพี่น้องครับ
เยี่ยมครับ
เยี่ยมแล้วแมันบ่ มันได้กินหมูกระทะต่ออีก บ่ จวดอีก <laughs> อืม เจ้าก่อนแต่ประแดกนะครับพี่น้องประแดกตอนอะไรเจ้าอันสกี้
อันนี้เขาก็บอก
พูดนะครับ
ปาดกินครับ
ประแดกตอนไหม
เดี๋ยวเราปล่อยมากล้วยก่อน
อืม
เรื่องเขาก็บอกปาดบัวกินครับ
แสบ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 ไปดีครับ
ครับครับ
อืม
เมนูนี่พิสดารครับโดนๆจะได้กินเท่านึงนะครับเนี่ย
เอานี่ใช้น้ำได้ยังแซ่บ
ผู้ใดว่ามีบุญวาสนาลาบปากไม่ได้กินได้นะครับเนี่ยโดนได้ น้อยนักได้เพื่อนบ้านสายจวดสิตามสู้กินครับพี่น้องครับ <laughs> ปีละเกินสองเดือนครับพี่
ปีละบ่เกินสองเที่ยดอก
ยาระบายค่ะยาระบาย
น้องครับเนี่ย อืม
น้องแม่เนี่ย บ่ระบายเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ระบายแล้วตอนนี้ เริ่มแล้วมีแก้นบอก
สมกับสมกับเราอยากกินพี่น้องครับ
อืม
อันนี้แสบท้องที่ไปแล้วนะครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับ
มาค่ะพี่น้องมามาเบิ่งคำ
อืม
เอา อยู่ใช้น้ำ
น่า โอ้ย
เพื่อว่าเพื่อให้กินจำยังว่าไอเป็นปอบเนี่ยอย่างว่า
ตำกล้วยไหมอยากกินกับกล้วยนะไอ้แน่นอนกินกับกล้วยนะ
เจ้าไอแล้ว ว่าพวกนี้เป็นผู้ต่ำ
<laughs> ตอนนี้ก็ได้เวลาออกกำลังกายแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยออกกำลังกายแล้วอ๋อมาออกมา
ครับเนี่ย
โอ
อันนี้กล้ว้ย
ยเกี่ยวกับกล้วยแล้วบอกอืม
โอ้มักแต่ผู้ เสียงจากผู้บริโภคสมคำล่ำลือ
อืม อืม <laughs> แซ่บหลายแซ่บหลาย
บ่ได้ย่องเลยเนาะ
ขามันเข้ากันอิหยังที่สุดคือของฝาด
อืม
ของฝาดบ่
กับตำคาน
อืม
อ
เข้ากันครับ
ืม
ก็เบิ่งดีเด้เนาะ
เปียกแค่อันเลี้ยงเขาบอกว่ากิน
บักเบี้ย
นี่
ฝาดครับตัวเปียกแค่
นี่
อืมนี่
แผ่นเสียงมัน
เลีย
นี่
บักเลียวัด
กระหมากมัน
มากมาเลยนะแม่ลองแม่น่ะ อืม ผักกินครับก็สิมีหลายอย่างครับพี่น้องครับ เพราะว่าสิเป็นหมักม่วงก็มีครับ ปีก็มีครับ
กล้วย
แล้วก็ใบหมักย่อมแน่หมักเดือแน่กล้วยแน่ครับพี่น้องแล้วก็หมากแค่แน่ โอ้ยแนวครับหลายครับ อันนี้ที่เพิ่นตำใส่ก็สิมีข่าตะไคร้ครับ
ตำเมียงฉลองถือกเลข
อืมฉลองถือกถือกบ่พยาบาลถือกบ่
ถือกิน
ถือกินอีกแล้ว <laughs> นึกว่าจะได้กินไส้จูอีกแล้ว <laughs> โอ้กินเกลียวซื้อมือเลย
กินซอยจุยมา
สดเลือดไปสดไปขึ้นเนี่ย
โอ้ข้าวเหนียวเนี่ยปั่นก็ยังมีแห้งเนาะ
ไปเจ้าไปมาเซ่เอาข้าวเหนียวมาให้พ่อหน่อย ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ใบปลาแดงไหม
ปลาแดกตอนคักอีกครับ
ยำในมะขาม
มันมีหยังหลายเลยอันนี้ครับมีแต่ข่ากับตะไคร้ซื่อตำแต่ว่าตำออกมาแล้วแซ่บครับพี่น้อง
นี่พี่น้องก็เอิญเมียงค่ะ
ไปเฮ็ดกินเบิ่งได้พี่น้องเด้อ
เมียงไข่
ข่าก็มันก็จะข่าจะแก่นะจักหน่อยครับเพราะว่ามันมันเป็นช่วงที่ว่าอึดครับ
นี่แหละแซ่บ
ไปเอาก็หลวงพ่อหลวงพ่อว่าเอาเลยเอาเลยเอาเลยว่าซั่นครับ
น้องพนมบ่
ช่วยเอ้ยบ่แม่นหลวงพ่อน้อมหลวงพ่อ
มีภาษาคน
สาคร
นี่แหละ
อืม
ที่สุดของที่สุด
เฮ็ดมาต่อส่วนบ่ถือกับบ่แซ่บเลย
อยาก
อืม
มะขามเปียกก็อย่าขาด
อืม
นี่แหละอยากปะค่ะ
อ๋อ
มะขามเปียกแน่มะปลาแดก
ไปกินหรอก
มึง
ควรล่ะน้องลงนี่
ไอแล้ว ว่าแล้ว บัดนี้ไอแท้
กินไปกินมาไอแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง
จ้ะ เออไอ้ดีไม่กินไงไม่เป็นไร
เอ็ดดี้มาแล้วบ่เอ็ดดี้เอ็ดดี้ไปข้างนอกมาแล้วบ่
อืม
มาแม่ทิศตะกร้อมากินมาในส้มนะแม่แม่แซ่บแซ่บมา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  อาจารย์นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีไปเด้อ โอ้บ่ได้กินเสียใจได้อได้แซ่บเด้อ อันนี้ในรอบหลายปีได้บ่ได้กินครับเนี่ย
ครับ
แต่ได้ซอกอยู่แล้วบ่ซอก อยู่แล้ว
ครับ
อ
อย่าอืยู่อย่าอยู่ต่อไปดิ
ม ต่อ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 
เออ
อืม
ต้องเอาเอาเลย
กินหน่อยเป็นยากินหลายเป็นยาระบาย
แซ่บไปนะ
อืม
ฟาด
ยาระบายอ่อน
อืม
เผ็ด
เออสมกับเราอยากกินดีครับพี่น้องครับ กินแซ่บกินนัวครับ ปัจจุบันสายจวดเฮา
แม่งครับ
สามหมื่น
คิดว่าจะเป็นรสชาตินี้บ่
อืม
บ่
มาแล้วมา <laughs> จ้า นี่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 พ่อนี่พ่อนี่
อืม
อืม
อืมเนาะ
อืม มา
มาแล้ว
บริการ
เออ
อิ่มยังลูซี่อิ่มยังอิ่มแล้วอิ่มแล้ว กินน้อยแต่ลูซี่
ไม่อยากไปสั่งมากินเลย
เอา กับบรรยากาศการกินครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเลาะเบิ้งบรรยากาศจะน้อยได้พี่น้องเด้อเอา
นี่เขาจะ
โอ้ย
ตามมาพี่น้องครับพี่น้องครับตอนแรกๆแล้วครับ ผู้ใดถือเลขมานี่ก็ดีอกดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ถือก็สู้ต่อไปคือกับลุงตู่นี่ครับ ลุงตู่ได้ไทยคือเก่าอีกแล้วครับพี่น้องครับ ปึ๊บโอ้ เอออาจารย์ร้อยก็มาแล้วมื้อนี้อาจารย์ซ้อก็มานะครับมื้อนี้ทีมงานคอนวอยก็มาครับอาจารย์นักดนตรีก็มามื้อนี้ครับขาดแต่พี่ทูนสายจวดนะครับพี่พี่ทูนสายจวดบ่อยู่บ่เห็นนะมื้อนี้ไปธุระทางไหนเนาะมื้อนี้ครับ ป้าอาจารย์ซ้อแน่นอนเดินทางมาจากร้อยเอ็ดพุ่นนะครับพี่น้องครับเนี่ย พอเตะตะกร้อไม่ธรรมดานะครับเนี่ย <laughs> เออ มาอาจารย์ไซมอน อาจารย์ไซมอน อาจารย์ไซมอนตำกล้วยตำกล้วยตำกล้วยไปดูไปดูไปเจ้า ตำกล้วยตำกล้วยเล็กเล็กเล็ก แซ่บแซ่บตำกล้วย ปลาแดกต้นมักแง่มักไงโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เอออืมเฮ็ดหยังกินเนาะมันคือมีผักมีหญ้าอีกแล้วเด้อ หืม ครัวป่ะ โอ้ครัว อันนี้ครัวครับบ่แม่นผัดเผ็ดไม่ทราบว่าผัดเผ็ดนี่ครัวอีกแล้วแสดงว่าได้หนูหลายตัวหน่อยแม่ตำคาแซ่บๆว่ะ
โอ้ยคำว่าเพชรแล้วว่าพันยังไปหรอก
หืม บ่ว่าอะไรบ่เผ็ดว่ามื้อเช้าเลยผัดเผ็ดใช่ไหม
บ่แม่นพูนวันนี้ลอยว่าเพชรเออ
<laughs> เออ คือขึ้นคือขึ้นจักหน่อยครับพี่น้อง อีกวันที่สองที่สามก็สิตั้งเวทีครับ พี่เอ่อ น้องเฮาก็สิเข้ามาแล้วครับตุ้มโฮมแล้วครับนี่ เดี๋ยวก็สิมีการส่งการซ้อมแดนส่งแดนเซอร์พระเอกนางเอกก็สิเข้ามาแล้วครับ เวทีเฮาก็สิตั้งเวทีใหญ่ครับคือเก่าเต็มเดินเลยครับเนี่ย ตั้งเวทีใหญ่เต็มเดินเลยแล้วก็ซ้อม วันที่หกเฮาก็สิมีการออดิชั่นครับพี่น้องครับน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆออดิชั่นเนาะ แล้วก็วันที่เจ็ดเฮาก็สิเป็นการ อ่า ผูกแขนต้อนรับน้องต้อมแสงจันทร์พันมาลาครับพี่น้องครับ จังใดก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องเด้อราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนครับ ผู้ใดซื้อแล้วขอบุญขอบคุณหลายๆครับ ผู้ใดที่ยังไม่ได้ซื้อก็ฟ้าวนะพี่น้องเด้อครับ ผู้ใดมีหลายก็เมาหลายผู้ใดมีหน่อยก็เมาหน่อยซื้อหน่อยครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่มีก็ถ่ายเบิ่งคลิปเก็บตัวครับพี่น้อง อ้าว เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ยังไม่นับยังไม่นับ
อ้าว
นับเลยครับศูนย์ศูนย์
เนื้อหวยนี่บ่
มาตัวเปรียบมากกินอ่างกันครับกุศลมามามาครับสวัสดีครับคุณโมโมนะครับโอ้ยกินอ่างก่อนครับกุศลแม่โมแม่โม
เบิ้งสิกินอ่างให้เบิ้ง
ตอนนี้กำลังหนุ่มกันอยู่ สุดรออยากกินหลายเด้อสุดรอกุศล สุดรอ อับอับอยู่
แอบ
อับเอ้าก็ยังว่า อันจากปาก อันคนรีวิวคนว่ายังก่อจากปากผู้ผู้บริโภค
อ่าแซ่บ
ยังก่อว่ายังก่อว่ายังก่อว่าฟัง
สมคำ
ลำลือเลยครับ เห็นไหน ถึกใจพยาบาลเลยสมคำล่ำลือ
สโลแกนถือใจคักครับพี่น้อง
รถไม่กินยั่วครับพี่น้องครับ
ว้า
ยั่วครับ
พร้อมยังอาจารย์ซอ
ก็ได้อยู่สักสามเซตอยู่
สามเซตจะบอกป้าป้าป้าสมัครจวดจวด
กินให้เบิ้งนี่ครับ
เขา เกมก่อน
ผมเป็นว่านั่นได้แซ่บอีหลีครับเขาต้องเห็นให้หนึ่งสะอาดปลอดภัยใช้ใช้วัตถุดิบ คุณภาพที่
อยากน้ำน้ำได้เสียคนละ
แล้วก็
โอ้ยพูดตั้มพี่น้อง
โอ้ย
เป๊ะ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 โอ้ย
จ้าบอกเสือสมจ้าบอกเสือสม
หิวข้าวแล้วบัดนี้หิวข้าวแล้ว
เสือสมกินได้เลยได้ไหมครับนักกีฬาเฮา
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับที่นี่ฝากพี่ฝากน้องสำนีกันนะครับเด้อกับ
นับนับนับ ครับซ้ำไหนครับซ้ำไหนครับผมซ้ำไหน
ที่มามาลำเพชรลำเพลินครับ
ซ้ำไหน
ซ้ำแขนซ้ำแขนซ้ำแขน เบิ่งแล้วมาแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงสู้ขู่สวัสดีครับพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะพี่น้องเด้อ
เอาละครับลูกพี่กับลูกน้องตอนนี้บ่ยอมครับ
เอา เบิ่งแล้วมาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ
อาจารย์เสื้อสิบที่บ่ยอมแล้วครับ
สำหรับคลิปนี้
ไล่คะแนนแล้ว
ฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับนี้ครับไปแล้วพี่น้อง
นี่ก็
ไป
จวดๆครับผม
อย่าเบียดเขา เอออย่าเบียดเขา